คุณผู้ชมครับอาคารเลขที่ สามสิบเจ็ด ตรงบริเวณน้ำพุตรงนี้นะครับวันนี้อาจจะดูแปลกตาไปเพราะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับนี่คือที่ตั้งของสำนักงานรัฐสภาประจำจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งสำนักงานรัฐสภาประจำจังหวัดนั้นมีบทบาทหน้าที่อย่างไรธรรมาภิบาลตอนนี้มีคำตอบมาให้กับคุณผู้ชมครับ การเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองและการพัฒนาประเทศทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติมากขึ้นการหากลไกที่สำคัญในการสนับสนุนการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติในการตรากฎหมายการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินและการสนับสนุนงานของสมาชิกรัฐสภาในพื้นที่ การศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการรวมทั้งบทบาทในการสนับสนุนประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายการให้คำปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายรับเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อให้การเมืองการปกครองของประเทศไทยเกิดความโปร่งใสเป็นธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดการมีหน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนบทบาทของรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาให้เป็นสถาบันการเมืองที่เข้มแข็งของประชาชนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาจึงได้มีนโยบายสร้างความเชื่อมโยงดังกล่าวจึงได้จัดตั้งสำนักงานรัฐสภาประจำจังหวัดขึ้นโดยผ่านคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภาพิจารณาเห็นชอบจัดตั้งสำนักงานรัฐสภาประจำจังหวัดนำร่องหกจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่นชลบุรีเชียงรายพระนครศรีอยุธยาสุราษฎร์ธานีและอุบลราชธานี
หน้าที่หลักๆเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะคะ รวมถึงการสนับสนุน เรื่องของสิทธิของประชาชนนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยที่มากขึ้นนะคะโดยรัฐสภาเราเนี่ยก็จะได้ลงมาใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นจากเดิมที่เคยมีแค่ส่วนกลาง
สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานรัฐสภาตั้งอยู่ที่อาคารเลขที่ สามสิบเจ็ด ถนนอุปราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง หรือบริเวณวงเวียนน้ำพุ เชิงสะพานเสรีประชาธิปไตย
ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่ มีปัญหามีผลกระทบนะคะเกี่ยวกับ ด้านกฎหมายก็ได้นะคะด้านสิทธิของท่านนะคะปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันนะคะที่รัฐสภาจังหวัดได้เลยค่ะ
เบื้องต้นนั้นสำนักงานแห่งนี้ประชาชนสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตยซึ่งรัฐสภาประจำจังหวัดจะดำเนินการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายบทบาทหน้าที่สำคัญของรัฐสภา คณะกรรมาธิการและความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยสู่ประชาชนในรูปแบบต่างๆนอกจากนี้รัฐสภาประจำจังหวัดยังอำนวยความสะดวกสนับสนุนข้อมูลข่าวสารสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆผ่านช่องทางของรายการวิทยุสื่อออนไลน์รวมทั้งโทรทัศน์รัฐสภาซึ่งกำลังเปลี่ยนผ่านเป็นทีวีดิจิตอล
ที่เป็นทีวีดิจิตอลนะคะ ซึ่งรัฐสภาเองก็เพิ่งเปลี่ยนระบบมาเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็เรามีคู่มือนะคะ มี ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงถึง รัฐสภากิจกรรมของรัฐสภาได้เลยนะคะ
พี่น้องประชาชน จะนัดผู้แทนราษฎรในเขตใดเขตใดมาพ้อก็นัดพาว่าได้อยู่นี่หรืออีกในด้านหนึ่ง การทำงานของสภาเนี่ยคณะกรรมาธิการคณะต่างๆเนี่ย สามารถมาประชุมอยู่รัฐสภาสาขาใด
รัฐสภาประจำจังหวัดมีตำแหน่งและกรอบอัตรากำลังโดยแต่ละจังหวัดมีจังหวัดละเจ็ดอัตราประกอบด้วยหัวหน้าสำนักงานนิติกรวิทยากรเจ้าพนักงานธุรการซึ่งการที่มีสำนักงานรัฐสภาประจำจังหวัดนั้นภาครัฐเองหวังว่าจะสร้างความเชื่อมโยงการประสานเรื่องราวและการเข้าถึงความสะดวกสบายให้กับประชาชนมากขึ้นนั่นเอง
นี่แหละระบอบประชาธิปไตยมันก็ดีขึ้นอย่างเสีย แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนจะเข้าใกล้ของเข้าใกล้พี่น้องประชาชนตลอดเวลา
ค่ะก็ก็ฝาก เนื้อฝากตัวกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่าเรามาเนี่ยเพื่อเป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่องทางสำหรับที่ท่านจะ เข้ามา ใกล้ชิดกับการเมืองนะคะมีส่วนร่วม นะคะกันโดยโดยใกล้ชิดค่ะ
การทำหน้าที่ตามสิทธิและเสรีภาพของตนเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับมาร่วมกันสรรสร้างธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราเพราะธรรมาภิบาลทำแล้วดีสังคมดีครับ